อ่าสวัสดีครับวันนี้จะมาเปิดกล่อง <laughs> เอาอะไรมาแบ่งปันให้เพื่อนได้รับชมเนาะเดี๋ยวนะ พระบางทีก็เป็นพระ พระแบบเหมามานะครับ เหมามา ตอนนั้นไปเหมาที่ นครสวรรค์ ก็ ดีมั่งไม่ดีมั่งนะครับปนกันไปนะครับ ก็ แล้วแต่จังหวะ แล้วก็บางทีก็ซื้อ ซื้อใจกันเฉยๆนะครับ จริงๆจริงๆอาจจะรู้ รู้ว่า ไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่แต่เราก็ เราก็เอาไว้นะครับก็เป็นการเขาเรียกอะไรรักษาน้ำใจกันเนาะ เป็นการรักษาน้ำใจกัน แค่นั้นเอง ของการพระก็อย่างนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาก็ เสียเที่ยวอะไรเงี้ยเสียเที่ยวเปล่าๆเนาะอุดหนุนกันไป แต่ก็ พยายามจะไม่แพงอะไรเงี้ยถ้า เราก็จะบอกกัน บอกกันไกลๆเนาะ บอกกันไกลๆว่า แต่ถ้าเจอของแบบว่า ดีเลยก็ เขาก็ เขาคงเบ่งเต็มที่แหละ <laughs> คงจะ นั่นกันเต็มที่เดี๋ยวเราคงจะฟิตเต็มที่เหมือนกันถึงตอนนั้น อืม ฟิต พอเขารู้ว่าเรา ฟิตเขาก็จะ เบ่งละ <laughs> สนุกสนานกันนะครับ อันนี้เป็นแบบว่า ไม่ใช่คำหยาบนะครับเป็นคำพูดกัน ในวงการพระเนาะ <laughs> เอาสักสี่ห้าองค์ไหม เนี่ยเนาะที่คัดมาเนี่ยเดี๋ยว เอาหลวงพ่อพรหมเลยไหม หลวงพ่อพรหมรูปหล่อ อันนี้ไปได้ที่ไหนมาจำไม่ได้ที่ เหมือนที่สักเหล็กพิจิตรนะครับ เก็บไว้ตั้งนานละ เก็บด้วยความสงสัยนะครับ ก็ ไม่รู้ดีหรือเปล่า หลวงพ่อพรหม ชมแล้ววางเขาวางกันนะ ภาษาที่เล่นพระกัน อ่าเพราะว่า เก๊เฉียบมากนะครับ หลวงพ่อพรหมต้องคมๆนะครับ คมคม ผมเคยเห็นองค์จริง เออเป็นของเป็นของเจ้าของร้านทองนะครับร้านทองที่ พิจิตรอ่ะ คือลูกค้าสมัยก่อนเอามาให้เลี่ยมเลี่ยมกระเช้า นาคนะครับเลี่ยมนาคแล้วเขาก็เอามาให้ดูด้วยนะแต่ทีนี้ เจ้าของไม่มารับครับเขาเก็บไว้เป็นยี่สิบสามสิบปี จนสุดท้าย พอมาตอนหลังก็ มาปล่อยนะครับ ปล่อยให้เซียนที่พิจิตรมาไป แสนมั้งแสนหรือหรืออะไรประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้ตอนนั้นเขาจะให้ผมเจ็ดหมื่น ผมบอกเอามาเล่าเดี๋ยวในเฮียแบ่งให้ เจ็ดหมื่นว่างั้น บอกไม่ตังค์เราก็ไม่ขนาดนั้นเนาะ ตอนนั้นเราก็ยังนั่น บอก เดี๋ยวไว้ก่อนนะเฮียว่างั้นพอมาอีกสักพัก ปล่อยไปแล้วว่างั้น ไอ้เซียนพิจิตรมา เอาไป <laughs> อันนี้เป็นรุ่นรุ่นก้นระฆังนะครับมีโค้ดระฆัง เขาเรียก รูปหล่อปั๊มก้นระฆังนะครับ ไม่รู้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ เพื่อนๆที่รับชมที่มีความชำนาญนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเป็นวิทยาทานเนาะ ก้นก็จะกลึงนะครับเป็นรอยกลึงปื้นๆนะครับเป็นปื้นๆที่ตามตำราเขานะก็เป็นปื้นเหมือนกันเลย ปื้นแล้วก็ข้างในเป็นเลขสามนะครับ แล้วก็ในโค้ดระฆังนี่ก็จะมี มีรอยแบบว่า เป็นรอยกลับหมากนะครับรอยเสี้ยนๆนะครับจากหัวระฆังลงมาข้างล่างนะครับถ้าเราส่องส่องแบบ ถูกไฟดีๆแล้วก็เราก็จะเห็นนะครับองค์นี้ก็มีนะ <laughs> แล้วก็ในโค้ดระฆังก็จะมี มีตำหนิอีก สองสาม จุดนะครับ โอ้ เซียนเขาเก่งเนาะเขาก็ พยายามหา จุด นะครับ หลวงพ่อพรหม สร้างสองร้อยสิบสองมั้ง อันนี้แพงนะครับแพงแพงถ้าแท้นะ <laughs> ครับ หลวงพ่อพรหม เอ่อหลวงปู่ศุขไหม ปู่ศุขนี่เป็นเนื้อตะกั่ว ดีป่ะไม่รู้เนี่ย ซุ้มประภามณฑลนะครับแต่ว่าสึกไปหมดแล้วแบบว่า ล้มมาเนาะเป็นเป็นเป็นเนื้อตะกั่วก็อ่อนนะเนาะ อ่อน มีรอยจานนะครับแต่ว่า เลือนลางเต็มที จานยันหลวงปู่ศุขนะครับ อืมมองไม่เห็น หลังก็จะเอ็นเอ็นเนาะ เอ็นนะครับก็เข้าตำราเหมือนกันนะองค์นี้นะ นี่ครับ ซุ้มประภามณฑล พวกนี้ไปได้ที่อ๋อ ตอนนั้นอยู่พิโลกครับ เนื้อตะกั่ว ฟอร์มเป็นไงมั่งไม่รู้เนาะ จะโอเคอยู่มั้ง อันนี้แพะนะครับแพะ คงเป็น ลูกศิษย์หลวงปู่อ่ำหรือเปล่าครับ บางคนก็ว่าไม่ถึงยุคหลวงปู่อ่ำ ก็ ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็เก่าเก่าครับเป็นงาเป็นงา เป็นงานะไม่ใช่เขาครับเออ เขางาทำ แต่ละอาจารย์ก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับตอนนั้น เคยไปถาม ผู้รู้ท่านหนึ่งเขาบอกมาครับก็สายปู่อ่ำไปเลยแต่ว่าเป็น หลังมานะครับ แพะตัวผู้นะครับมีไข่ <laughs> งาเล็กนิดเดียว เก่าเก่า เก่าปึ๊กเลย เอ่อ อันนี้พระเอ่อ พระสายใต้นะครับ ธรรมสโล พระครูศีลวิมลท้วมนะครับหลวงพ่อท้วมนะครับ ก็เป็นพระดังแถวประจวบคีรีขันธ์เนาะ ประจวบนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ อะไรไม่รู้เนี่ยอัปปาก้าหรือเงินไม่รู้นะ ยันเต็มแล้วครับ นะมะนะอะนะ หิ โอ้โหอะไรมั่งไม่รู้นะ ตัวอะตัวมะตัวนะ วัดเขาโบสถ์อำเภอบางสะพานใหญ่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นเงินเลือปากกาไม่รู้เนี่ย ก็โอเคอยู่เนาะ สายใต้ก็ เล่นกันแรงเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับ แรงเหมือนกัน เอามาแบ่งปันให้เพื่อนนะห่วงอันนี้ก็ห่วงเดิมเขานะครับเขาคลองมังเนี่ย อืม วัดเขาโบสถ์ พระครูศิลวิมลท้วมนะครับ ก็โอเคอยู่เนาะ อันนี้ปิดตา ปิดท้ายด้วยปิดตา เอ่อของ อะไรนะหลวงปู่บุญเหรอ เขาตุ่ม ปิดตาเขาตุ่มเนื้อเมฆกระพัด ดำอื้อลือเลย นี่ ข้างหลังก็เป็นยัน หรือเมกะพัดตกแตกกันเขาเนี่ย หลุดมือไม่ได้ตกเป้เลย กรอบ เปราะนะครับไม่ใช่กรอบ ก็ ราคาเล่นหาก็หลัก หลักพันนะครับเห็นนะ ก็ไม่ค่อยแพงอะไร แต่จริงเมกะพัดดีนะ เป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับ ต้องพระ ครูบาอาจารย์ที่แก่กล้าวิชานะครับถึงจะ เรียกมวลสารเหล่านี้มาหลอม ให้เป็นองค์พระได้นะครับ อย่างประหลอดนะครับ สุดยอดเลยหลวงปู่บุญก็สุดยอดอ่ะ เก่า เก่า <laughs> นี่ก็เอ๊ให้เพื่อนได้ชม สี่ห้าองค์เนาะ มีอะไรอีกเนาะ ที่นี่ก็มีเยอะนะที่บ้านก็มีเยอะครับ ที่บ้านก็ เยอะอันนี้องค์เนาะ ไม่รู้เคยให้เพื่อนดูยังไม่รู้นะ ดีป่ะไม่รู้เนี่ย อันนี้เมกสิทธิ์ เมกสิทธิ์จะออกเหลืองๆเหรอ เหลืองๆเนาะ เป็นหลวงปู่ทับก็ดีสิ วัดหนงเนาะ เหลืองๆ เป็นแร่กายสิทธิ์ทั้งนั้นพวกนี้ครับครูบาอาจารย์ที่เก่งๆนั้นที่จะทำได้ อืม <laughs> นี่ครับ แท้ๆก็แพงอะเนาะ น้ำบานเลย <laughs> อ่าโอเคครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับ